สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่อง เลขควอนตัมนะครับ น้องๆที่เรียนม.4 อยู่ อาจจะเรียนเนื้อหาตรงนี้อยู่ นะครับ เจ้าตัว quantum number เนี่ยจะมีอยู่4ควอนตัม4เลขควอนตัมนะครับ อันแรกที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือเลขควอนตัมหลัก เลขควอนตัมหลักเนี่ยสัญลักษณ์คือ n นะครับ ซึ่งมันจะบอกระดับพลังงานที่อิเล็กตรอน มันอยู่นะครับ ถ้าเรา จำได้เนี่ยโมเดลของ นีลบอร์เนี่ยครับ มันจะพูดถึง อะตอมว่าอะตอมเนี่ยจะมีนิวเคลียสตรงกลางที่ประกอบไปด้วยโปรตอนที่มีประจุบวก แล้วก็ ล้อมรอบด้วยอิเล็กตรอนที่เป็นชั้น แบบนี้ ซึ่งไอ้ตัวชั้นแบบนี้มันมีชื่อเรียกครับ ชั้นแรกนับจากนิวเคลียสจะเรียกว่า N1 ชั้นที่2ก็เรียกว่า N2 ชั้นที่3ก็จะเรียกว่า N3 ต่อไปเรื่อยๆครับ ชั้นเนี้ย N ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเจ้า N ตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวบ่งบอกว่า เลข quantum number หลักคืออะไร พี่จะยกตัวอย่างเช่น ไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่ 7 ตัว นะครับ ดูจากเลข อะตอมตรงนี้ นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการจัดอิเล็กตรอนออกมาก่อนนะครับ ถ้ายังจำได้เนี่ยมันจะมีวิธีการจัดก็คือ 1s 2s 2p 3s 3p 3d เท่านี้ก็น่าจะพอ แล้วก็จัดแบบทะแยงมุมใช่ไหม ค่อยๆให้มันทะแยงลงมาแบบนี้ เริ่มจาก 1s 2 2s 2 อันนี้พี่ขอจัดไปเลยนะ เพราะว่า เรื่องจัดอิเล็กตรอนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำคลิปเพิ่มขึ้นมาอีกทีแล้วกันนะครับ 2s 2 ต่อไปก็เป็น 2p ตอนนี้ใช้อิเล็กตรอนไป 4 ตัวละ จาก 7 ใช้ไป 4 ก็เหลือ 3 ใช่ไหม ก็จะเป็น 2p3 แบบนี้นะครับ คราวนี้ ค่า quantum number หลักหรือ n เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ ให้ดูตัวเลขชั้นพลังงานที่มีค่าสูงที่สุดนะครับ ก็คือ 2 ชั้นนี้ มันหมายความว่าอิเล็กตรอนเนี่ย มันถูกจัด มันอยู่ที่ชั้นสูงสุดได้ที่ชั้นที่ 2 ก็คือชั้นตรงนี้ ตอบไม่ง่ายเลย n เท่ากับ 2 แบบนี้ ค่อนข้างง่ายนะครับ เจ้า n เล็กเนี่ย โอเค quantum number อันต่อไปนะครับ ที่อยากให้รู้จักก็คือ quantum number เชิงมุมนะ มีสัญลักษณ์ก็คือตัว L นะครับ quantum number เชิงมุมเนี่ย พี่จะให้สังเกตจากออร์บิทัลย่อย หมายถึงให้จำง่ายๆเลยนะครับ ออร์บิทัลย่อยที่เรารู้จักเนี่ยจะมี S P D F ใช่ไหมครับ ซึ่งพี่จะให้จำง่ายๆเลยว่า L เนี่ย ถ้ามันอยู่ชั้น S L จะเท่ากับ 1 เอ้ย ไม่ใช่ L จะเท่ากับ 0 นะครับ ที่ orbital S L จะเท่ากับ 1 ที่ orbital P L จะเท่ากับ 2 ที่ orbital D แล้วก็ L จะเท่ากับ 3 ที่ orbital F นะครับ จำง่ายๆแค่นี้เลยนะ มีวิธีดูยังไง เดี๋ยวสารต่อจากตัวเมื่อกี้ก็คือเจ้าไนโตรเจนนะครับ เมื่อกี้เราจัดได้เป็น 1 S 2 2 S 2 3 P เฮ้ย ไม่ใช่ 3 สิ 2 P 3 2 P 3นะโอเค เขียนไม่ค่อยสวยนะครับ 2 P 3 เมื่อกี้เรารู้ว่า n เนี่ยมันเท่ากับ 2 คราวนี้เรามาดู L กัน L พี่บอกแล้วว่าให้ดูว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่เราบรรจุลงไปอ่ะ มันอยู่ที่ออร์บิทัลอะไร อยู่ที่ออร์บิทัล S P D หรือว่า F นะครับ ก็สังเกตตรงนี้เลยเห็นไหม ออร์บิทัล P เป็นออร์บิทัลสุดท้ายที่อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายมันถูกบรรจุลงไป เรามาดูถ้ามันเป็นออร์บิทัล P ตรงนี้ L ก็จะเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ ตอบง่ายๆเลยว่า L เท่ากับ 1 วิธีสังเกตง่ายมากนะ แล้วก็อันที่ 3 ที่อยากให้รู้จักก็คือควอนตัมแม่เหล็กนะครับ เป็นเลขควอนตัมแม่เหล็ก สัญลักษณ์ก็คือ M ที่ห้อยด้วย L ไม่ใช่ ml แบบนี้นะ ml แบบนี้พี่เขียนผิด ml แบบนี้มันจะใช้กับพวกมิลลิลิตรนะ มันจะต้องเป็น M แล้วก็ตัว L เนี่ยห้อยให้มันต่ำๆลงมาเนาะเวลาเขียน คราวนี้พี่อยากก่อนอื่นเนี่ย พี่อยากให้นึกถึงเส้นจำนวนก่อน เส้นจำนวนทางคณิตศาสตร์ เขียนไม่ค่อยตรงเลย ตรงนี้จะเป็น0ใช่ไหมตรงกลางจะเป็น0แล้วก็ถ้ามันวิ่งมาด้านเนี้ยด้านขวาเนี่ย มันจะเป็นบวก1ใช่ป่ะ บวก2ตามเส้นจำนวน แต่ถ้าวิ่งย้อนกลับก็จะเป็นลบ1ลบ2แบบนี้ ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเรายังจำได้นะ orbital s เนี่ย มันจะมีอยู่1 orbital ใช่ไหม ออร์บิทัล s มี ออร์บิทัลย่อยในตัวของมันเองอยู่1ออร์บิทัลแล้วก็ออร์บิทัล p อันนี้ s นะมี1ออร์บิทัลเพราะงั้นเส้นจำนวนเนี่ยมันก็จะมีแค่0ถ้ายังงงอยู่ดูอันต่อไปนะ P ออร์บิทัล p เนี่ยมันจะมีออร์บิทัลย่อยอยู่3ออร์บิทัล เป็นสาเหตุที่มันบรรจุได้6ตัวไง แบบนี้ ดูจากเส้นจำนวน0เริ่มที่ตรงกลาง หาตรงกลางก่อนนะ0เริ่มที่ตรงกลาง แล้วก็ถ้าวิ่งมาด้านขวาเป็นบวก1แล้วก็เป็นลบ1จากด้านซ้ายแบบนี้ ออร์บิทัล d ออร์บิทัล d เนี่ยมีออร์บิทัลย่อยในตัวของมันอยู่5ออร์บิทัล1 2 3 4 5ตรงไหนตรงกลางครับตรงนี้ เขียนเส้นจำนวนออกมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปออร์บิทัล f 1 2 3 4 5 6 7ออร์บิทัลตรงกลางก็คือตรงนี้ใช่ไหม บวก1บวก2บวก3ลบ1ลบ2แล้วก็ลบ3อันนี้คือ วิธีเขียน ออร์บิทัลย่อยออกมาแล้วก็เขียนเส้นจำนวน น้องๆน่าจะทำเป็นแล้วนะครับตรงนี้นะค่อนข้างง่ายคราวนี้เรามาดูวิธีกัน keyword ก็คือให้ดูว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่เราบรรจุลงไปอ่ะ มันอยู่ชั้นไหนก่อน จากเมื่อกี้ของค่า L ใช่ปะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะขอสารต่อจาก ไนโตรเจน ไนโตรเจนมีการจัดเป็น 1 s 2 2 s 2 แล้วก็ 2 p 3 ใช่ไหม ออร์บิทัลสุดท้ายที่อิเล็กตรอนมันอยู่เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันอยู่ใน ชั้นของ p เนาะ n ที่เราหามาเมื่อกี้เท่ากับ 2 L เท่ากับ 1 อยู่ในชั้น p ให้เขียนกระจายออกมาครับเขียนชั้น p กระจายออกมาเวลาเขียนกระจายออกมาก็จะเป็น 1 2 3คราวนี้เราจะมา บรรจุอิเล็กตรอนลงไปนะครับ ปึ๊บ ฝั่งนี้เป็นลบ1ชั้นของ P เนี่ยมันมีอิเล็กตรอนอยู่3ตัว เพราะงั้นเวลาบรรจุอิเล็กตรอนอ่ะมันต้องบรรจุให้เต็ม ทุกอันก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาบรรจุตามไปทีหลัง ตัวที่1บรรจุลงไปตัวที่2บรรจุลงไปตัวที่3บรรจุลงไปตัวที่3เนี่ยอยู่ในชั้นนี้ อยู่ในชั้นนี้เห็นไหมว่ามันอยู่ในชั้นนี้แล้วเราสังเกตอะไรครับ ในชั้นนี้ค่า ml มันเป็นเท่าไหร่บวก 1 เพราะงั้นเราก็ตอบได้เลยว่า ml เนี่ยมันเท่ากับบวก 1น่าจะ ไม่ยากเนาะน่าจะไม่ยากเนาะ ดูข้อต่อไป ตัวนี้เป็นสุดท้ายแล้วครับค่อนข้างง่ายตัวนี้ เลขควอนตัมสปิน เลขควอนตัมสปินเนี่ยจะบอกลักษณะการหมุนรอบตัวเองของอิเล็กตรอนนะครับ ที่ ประกอบไปด้วย บวก1/2เป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกาสัญลักษณ์ของ บวก1/2เนี่ยหัวมันจะชี้ขึ้นแบบนี้เขาเรียกว่า spin up แล้วก็ลบ1/2เป็นการหมุนแค่แบบทวนเข็มอันนี้ตามเข็มนะเมื่อกี้พี่น่าจะพูดผิดหรือเปล่าอันนี้แบบตามเข็มนะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบทวนเข็ม ทวนเข็มเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือลบ1/2ตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับสัญลักษณ์คือสปินแบบนี้ สปินลงมาแบบนี้เขาเรียกว่า spin down โอเคนะ คราวนี้วิธีการคือให้ดูจากเมื่อกี้เลยยกตัวอย่างสารต่อไนโตรเจนต่อนะครับ ไนโตรเจนมีการจัดก็คือ 1s 2 2 s 2 2 p 6โอเคคราวนี้เรารู้แล้วว่า n เนี่ยเท่ากับ1 L เท่ากับn เท่ากับ2โทษที L เท่ากับ1 M L เท่ากับ บวก1ต่อไปคือ M S มีวิธีการดูก็คือให้ดูอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย เหมือนเดิมนะขยาย P ออกมา ออร์บิทัล P มี3ออร์บิทัลย่อย ไม่ใช่6เป็น3นะโทษทีเป็น3 3ตัวต้องบรรจุยังไงก็บรรจุลงไปทีละอันตัวแรก ตัวที่2ตัวที่3เห็นไหมว่าตัวที่3เนี่ย หัวมันเป็นไงหัวมันขึ้นใช่ไหมหัวขึ้นก็เป็น spin up spin up มีค่าเป็นบวก1/2เพราะงั้นก็ตอบเลยว่าบวก1/2ให้ดูตัวสุดท้ายที่เราบรรจุลงไปนะครับ โอเคตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะทวนให้ก็คืออันแรก เลขควอนตัมมี4อัน นะครับอันแรกก็คือควอนตัมหลัก n นะครับดูจากชั้นที่ อิเล็กตรอน อยู่นะครับชั้นไหนสูงที่สุดที่ชั้นไหนสูงที่สุดที่อิเล็กตรอนสามารถอยู่ได้ นะชั้นของระดับพลังงาน ต่อไปเป็น L L นี่ก็คือจะบอก มุมนะครับ ของ ออร์บิทัลนั้นๆนะครับพี่ให้จำว่า S P D F เนี่ย S จะเท่ากับ 0 ใช่ไหมค่า L P จะเท่ากับ 1 D เท่ากับ 2 F เท่ากับ 3 แบบนี้นะครับ แล้วก็ ML เนี่ยพี่ให้จำว่า เส้นจำนวนใช่ไหม0 ลบ บวก ให้ดูว่า ออร์บิทัลนั้น มีออร์บิทัลย่อยเท่าไหร่ เช่น ออร์บิทัล D มีออร์บิทัลย่อย 5 1 2 3 4 5 ให้เริ่มที่ 0 ตรงกลาง แล้วก็วาดเส้นจำนวนออกไป แบบนี้ พอวาดเส้นจำนวนออกไปแล้วก็ ดูว่าอิเล็กตรอนเนี่ยบรรจุอิเล็กตรอนสุดท้ายตัวสุดท้ายที่เราบรรจุเนี่ยมันอยู่ตรงที่ช่องไหน ถ้าสมมติมีอยู่ 7 อิเล็กตรอน ก็เป็น 1 บรรจุให้เต็มก่อนใช่ไหม3 4 5 แล้วค่อยย้อนกลับมาบรรจุอีกที 6 7 เห็นปะ มันสุดท้ายเนี่ยมันคือตัวนี้ อยู่ชั้น -1 เพราะงั้น ml ตรงเนี้ยก็เท่ากับ -1 นี่คือตัวอย่างนะครับ สุดท้าย ms ก็คือ Quantum Spin Quantum Spin เนี่ย จะมี Spin up กับ Spin down Spin up หน้าตาของมันก็จะเป็นหัวขึ้น Spin down หัวลง ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ มันเป็น Spin up หรือ Spin down มันต้องเป็น Spin down เนาะเพราะว่าเราตัวสุดท้ายที่เราบรรจุลงไปอ่ะหัวมันทิ่มลงใช่ไหมเพราะงั้น ms ตรงนี้ก็จะเป็น -1/2 ยกตัวอย่างนะ โอเคคราวนี้เรามาลองดูโจทย์กันดีกว่านะครับโจทย์เนี่ยพี่จะให้อยู่2ลักษณะที่ควรจะทำได้จากเรื่องการเขียนเลขควอนตัมนะก็คืออันแรก คือนี่ จงเขียนควอนตัมนะตัม ของธาตุดังต่อไปนี้ก็คือเรามีธาตุโจทย์เขาจะให้ธาตุมาใช่ปะแล้วก็ให้เราเขียนเลขควอนตัมจากธาตุที่เขาให้มา ลองยกตัวอย่าง Na นะ ลองยกตัวอย่าง Na เนี่ยพี่เขียนตัวนี้จะได้ดูง่ายๆ 2 2P น้องๆถ้าเวลาเข้าไปทำข้อสอบเนี่ย เราสามารถเขียนตัวนี้ลงไปได้เลยนะ มีกระดาษว่างตรงไหนว่างเขียนลงไปเลยถ้าเราจะต้องทำข้อสอบที่มันต้องจัดอิเล็กตรอนบ่อยๆนะ เราจะได้แบบ เตือนความจำตัวเองว่ามันต้องจัดออร์บิทัลไหนต่อนะ เรามาดูที่โซเดียม โซเดียมเท่ากับ 11 เนาะดูจากตรงนี้ มี 11 อิเล็กตรอนให้จัดใช่ไหมครับ เริ่มจากชั้นแรกก็จะเป็น 1s 2เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่เขียนลงตรงนี้ โอเค โซเดียมเนี่ยเวลาให้จัดก็จะเป็น 1s 2 2s 2 2p 6อันนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้ว ได้ไป 10 แล้วใช่ไหม 2p 6ลงมาก็ต้องเป็นตรงนี้ต่อ 3s 1มันอยู่ที่ 3s 1ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นชั้น สูงสุดที่อิเล็กตรอนมันอยู่เนี่ยคือชั้นเท่าไหร่ ชั้น 3s ไง เพราะงั้น n ก็เลยเท่ากับ n เท่ากับ 3โอเคนะ แล้วก็ต่อไปเป็น L L เนี่ยดูจากอะไรนะ ออร์บิทัลตัวสุดท้ายที่อิเล็กตรอนมันถูกบรรจุอยู่ อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายถูกบรรจุอยู่ในชั้นไหน ชั้นนี้ใช่ไหม ชั้นนี้อยู่ในออร์บิทัลละออร์บิทัล s พี่บอกให้จำว่า s เนี่ยเท่ากับ 0 ใช่ไหม p เท่ากับ 1 d เท่ากับ 2 f เท่ากับ 3 L มีค่าตามนี้อยู่ในชั้น s เพราะงั้นก็เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ L ก็เลยเป็น 0 ต่อไปเป็น ml ml เนี่ย มีค่ายังไงครับ พี่บอกให้เขียนเส้นจำนวนเนาะ เส้นจำนวนของ s s มีออร์บิทัลเดียว เส้นจำนวนก็มี โอกาสเป็นไปได้อันเดียวก็คือ 0 เนาะ ตรงกลาง เพราะงั้น ml ก็เลยเป็น 0 ต่อไป ms ms เนี่ยให้ดูว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่ถูกบรรจุ มันเป็น spin up หรือ spin down หัวทิ่มขึ้นหรือทิ่มลงนะครับ ให้แยกออกมา ปุ๊บมันมีตัวเดียวแบบเนี้ย orbital s มี orbital เดียว อิเล็กตรอนมี 1 ตัว เวลาบรรจุลงไปก็ต้องหัวขึ้นก่อนอยู่แล้วใช่ไหม เพราะงั้น ก็เลยเป็นบวก1ส่วน2เนาะเพราะว่าหัวขึ้นคือ spin up มีค่าเท่ากับบวก1ส่วน2แล้วก็เวลาเขียนเนี่ยเขาจะไม่เขียน n เท่ากับ 3 l เท่ากับ 0 แบบเนี้ยเขาจะละไว้ในฐานที่เข้าใจเลย เขียนแบบนี้เลยก็ได้ครับ 3 0 0 บวก1ส่วน2เขียนแบบนี้เลยก็ได้ละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ว่าการเรียงลำดับต้องเรียงลำดับตามนี้ นะครับ ต่อไป CO CO จริงๆมันต้องเป็นข้อ2นะเนี่ยCO เนี่ยพี่อยากให้น้องๆลองเอาไปคิดดูนะ ได้คำตอบเท่าไหร่ก็ลอง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันเดี๋ยวพี่จะทิ้งเฉลยไว้ ในคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันนะครับ CO เนี่ยลองคิดเลขควอนตัมออกมาดูเนาะ ลองคิดกันดูแล้วก็ไปดูเฉลยที่พี่จะทิ้งไว้ด้านล่างของโพสต์แล้วกันนะครับ แล้วก็ ลักษณะที่2เนี่ย เขาบอกว่าจากควอนตัม เขียนเป็นตารางธาตุเขียนเป็นธาตุให้ถูกต้องหมายความว่าเขาจะให้เลขควอนตัมมา แล้วก็ให้เอาเลขควอนตัมเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นธาตุ ว่าเลขควอนตัมเนี่ยมัน มาจากธาตุอะไรนะครับ วิธีสังเกตก็คือ เรารู้อยู่แล้วว่าอันแรกก็คือ n ใช่ไหมครับ n บอกชั้นพลังงานใช่ไหม ชั้นพลังงานอยู่ที่5โอเคแล้วก็ L L บอกอะไร บอกว่าอยู่ออร์บิทัลไหนใช่ไหม อยู่ออร์บิทัลไหนครับถ้า L เป็น1ออร์บิทัล P 5 P ฮะแล้วก็ลองซิว่าบวก1เนี่ยมันคือ ML ML เนี่ยบอกว่า อิเล็กตรอนเนี่ยมันถูกบรรจุอยู่ใน ช่องที่เป็น มีค่าเท่ากับบวก1ใช่ไหม ปึ๊บ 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 บวก1ของ P คือตรงไหน คือตรงนี้คือช่องนี้เรารู้ว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายอ่ะจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่ถูกบรรจุลงไปเนี่ยมันเป็น spin up หรือ spin down ครับจากค่า ms ที่ให้มามันเป็น spin down เพราะมันลบ1/2ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องบรรจุแบบนี้ปึ๊บ1 2 3 4เอ้ยไม่ใช่สิ1 2 3 4 5แล้ว6ตัวสุดท้ายมันถึงจะเป็น spin down ให้ใช่ไหมเพราะว่าเราต้องบรรจุหัวขึ้นเนี่ยให้เต็มก่อนแล้วค่อยตามมาบรรจุหัวลงทีหลัง นะครับแสดงว่าอิเล็กตรอนที่มันอยู่ในชั้นเนี้ยมีกี่ตัว มี6ตัว โอเค แล้วจาก 5p6 เนี่ย เราจะเอาไปทำนายว่ามันเป็นธาตุอะไรได้ยังไงนะครับ อันแรกเลยพี่อยากให้น้องๆดู orbital ก่อน orbital มันอยู่ที่ orbital p ใช่ไหม orbital p ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มันจะอยู่ในเรื่องจัดอิเล็กตรอนนะ น้องๆ น่าจะจำได้ orbital p จะอยู่ตรงนี้ orbital s คือหมู่ 1 หมู่ 2 ตรงนี้ ตรงนี้เป็น orbital d เฉพาะ transition นะ พี่ก็แบบวงไปสักไกลเลย แค่นี้พอ orbital p อยู่ตรงนี้ orbital p แล้วก็ตรงนี้มันบอกอะไร บอกคาบ คาบแรกคือตรงนี้ คาบที่ 1 คาบ 2 คาบที่ 5 ใช่ไหมที่มันบอกตอนนี้ คาบ 3 คาบ 4 คาบ 5 แสดงว่าธาตุเนี่ยมันจะต้องอยู่ในคาบนี้แน่นอน แล้วก็ต่อไปเลข 6 ตรงนี้บอกอะไร เขียนซะแบบมัวซัวหมดเลย 5p6 สุดท้ายเลข 6 ตรงนี้บอกอะไรครับ มันจะบอกว่าจาก orbital p เนี่ยมันอยู่บล็อกไหน เป็นหมู่ของ orbital p อ่ะ อยู่หมู่ไหนของ orbital p orbital p จะเริ่มนับจากนี่เลย 1 2 3 4 5 6 แสดงว่าอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นเวลามาเจอกัน ก็จะเจอตรงนี้ก็คือ xe เพราะงั้นธาตุเนี่ยก็คือธาตุ xe นั่นเองเนาะ น่าจะทำให้น้องๆเข้าใจมากขึ้นนะครับ ส่วนข้อที่ 2 เนี่ย เดี๋ยวลองทำกันมาดูแล้วก็ลองส่งเข้าไปลองเขียนคอมเมนต์มาดูว่ามันเป็นธาตุตัวไหนเนาะแล้วก็ค่อยไปดูเฉลยพี่จะได้มีการฝึกด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้พี่ทำคลิปสอนเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ